สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงกลางปีนิววันนี้พาคุณผู้ชมมาในบูธรถยนต์ Mazda ครับในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับเราอยู่ที่บูธ Mazda ซึ่งในปีนี้เนี่ย Mazda มีรถหลาย ๆ รุ่นที่น่าสนใจ เรามาติดตามชมครับว่าปีนี้ Mazda มีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้บูธ Mazda นะครับ เราก็ได้นำรถเอ่อ Mazda ที่เราทยอยเปิดตัวตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งหมด เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยที่รุ่นที่เปิดตัวล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้ก็คือ New Mazda สาม นะครับ ซึ่ง New Mazda สาม เองเนี่ยมาพร้อมกับสีใหม่นะครับ สีบรอนซ์ Platinum Quartz นะครับ แล้วก็การปรับอุปกรณ์นะครับในทุกๆรุ่นย่อยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ยังคงมีให้เลือกถึงทั้งรูปแบบตัวถัง สี่ ประตูซีดานนะครับ แล้วก็ ห้า ประตู Fastback นะครับ นอกจาก Mazda สาม เองนะครับ อีก หก รุ่นนะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ ก็นำมาจัดในแสดงในงานครบครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ Crossover Compact นะครับ ขนาดเล็กนะครับ เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กของเรานะครับ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นรถ crossover เช่นกันนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ถัดจาก ซี เอ็กซ์ สาม ลบขึ้นมานะครับ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ก็จะเป็น Family เอส ยู วี นะครับ ที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ Clean Diesel นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัว Mazda สอง นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ Mazda สอง ตัวนี้ก็จะมีการปรับนะครับมาตรฐานของรถ City Car ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการใส่เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายเข้ามานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเก้าอี้ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าพร้อม หน่วยเก็บความจำนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกกับรถ City Car นะครับ จาก Mazda สอง ก็อย่างที่เรียนนะครับ ก็มาเป็น Mazda สาม นะครับ รวมทั้งสิ้น เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับ ในงาน Motor Show นะครับ เราก็มีการการจัดข้อเสนอพิเศษนะครับ ก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งของ Mazda นะครับ Premium Insurance ของ Mazda มีเรื่องของแพ็กเกจ Mazda Care นะครับ เป็นเวลา สาม ปีนะครับ มีเรื่องของคูปองน้ำมัน ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ของพรีเมียมนะครับ เป็น Limited Edition เป็นกระเป๋าเดินทางรุ่นพิเศษจาก Mazda นะครับ ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็จองในงาน Motor Show เท่านั้นครับ ครับ ก็สุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญผู้สนใจนะครับ ที่กำลังมองหาเลือกซื้อรถในปัจจุบันนะครับ เราก็เรียนเชิญที่บูธ Mazda นะครับ มีข้อมูลที่ครบเครื่อง มีแคมเปญที่ดีที่สุดนะครับ ในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็มีรถจัดแสดงครบทุกรุ่น โดยเฉพาะรถของเรารุ่นใหม่ทั้ง เจ็ด รุ่นนะครับ ก็เรียนเชิญที่บูธ Mazda ครับผม
และนี่คือรถหลากหลายรุ่นในบูธ Mazda ครับ ที่ในปีนี้ Mazda จัดเต็มมาพร้อมโปรโมชั่นและแคมเปญที่น่าสนใจกับรถมากมายหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี น้องเล็กอย่าง ซี เอ็กซ์ สาม ไปจนถึง Compact เอส ยู วี ที่ถือว่าเรียกว่าโดดเด่น และมียอดจำหน่ายสูงหนึ่งรุ่นของ Mazda กับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สีใหม่ สีธีมใหม่กับสี Platinum Quartz ซึ่งถือเป็นสีใหม่ล่าสุดของ Mazda ปี สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ และนี่แหละครับ มาติดตามชมรถตัวจริงนะครับ พร้อมโปรโมชั่นและแคมเปญที่น่าสนใจของ Mazda ได้ภายในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม เมืองทองธานีครับ ยี่สิบสาม มีนาถึง สาม เมษายนนี้ครับ